คนเกิดปีนักษัตรมะโรงพลังธาตุดิน เดือนธันวาคมเป็นเดือนชวดพลังน้ำธาตุไม้ พลังธาตุน้ำของเดือนเป็นโชคลาภของคนปีมะโรง และพลังธาตุไม้ที่แฝงอยู่ ทำให้คนปีมะโรง มีโอกาสและโชคลาภทางด้านการงานการเงิน มีโอกาสได้เริ่มโครงการใหม่ๆ แต่ข้อสำคัญคืออย่าประมาท ควบคุมดูแลบริวารให้ดี ด้านการงานควรวางแผนงานให้ดี เพราะจะมีงานมาก และควรดูแลอย่างใกล้ชิด หากค้าขายจะมียอดขายดี ขยายฐานลูกค้าได้ แต่ต้องระวังความผิดพลาดด้านเอกสาร ด้านการเงินคล่องตัวดี มีเกณฑ์ได้ลงทุนเพิ่ม ด้านความรัก หวานชื่น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ด้านสุขภาพ แข็งแรงดีครับ แนะนำให้คนปีมะโรง สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุดิน ซึ่งเป็นธาตุที่ช่วยเสริมพลังเรื่องการงาน การเงิน ให้กับคนปีมะโรงครับ